พระพุทธศาสนาในสมัยเริ่มแรกนั้นไม่มีคัมภีร์ที่ได้จดจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ใช่เป็นเพราะไม่มีลายลักษณ์อักษร ความจริงแล้วมีลายลักษณ์อักษรแต่เป็นอักษรพราหมณ์และพวกพราหมณ์ไม่ยินดีที่จะให้ศาสนาอื่นนำเอาอักษรของตนไปใช้ และจากข้อจำกัดดังกล่าวนี้ได้ส่งผลกระทบโดยตรงทำให้เกิดการแก้ปัญหาด้วยวิธีการท่องจำกันด้วยวาจาด้วยการจำหลักธรรมคำสอนที่เรียกกันว่ามุขปาฐะ คือการท่องจำให้ขึ้นใจจนติดปากเรียกว่าเป็นการสาธยายรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา ต่อมาชาวบ้านได้ยินเสียงพระสงฆ์สวดสาธยายเพื่อความทรงจำพระพุทธวจนะต่างๆก็พากันอนุโมทนาและถือกันว่าการได้ยินเสียงพระสวดเช่นนั้นเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังอาจจะกล่าวได้ว่าการสวดธรรมเพื่อรักษาพระศาสนานั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุประชุมกันกล่าวธรรมในวันอุโบสถโดยทรงอนุญาตให้นำเอาสิกขาบทบัญญัติมาสวดเรียกว่าสวดปาติโมกข์โดยลักษณะการสวดดังกล่าวเป็นเป็นการทบทวนพระบัญญัติหรือตรวจสอบข้อห้ามเพื่อความสำรวมระวังของภิกษุทั้งหลายและเนื่องจากคำสอนของพระพุทธองค์นั้นมีมากมายเหลือเกิน จึงมีการคัดเอาคำสอนที่สำคัญบางส่วนมาสวดสาธยายกันอยู่อย่างเนืองนิด ทำให้คำสอนสำคัญสำคัญที่ถูกคัดมากลายเป็นบทสวดมนต์ในที่สุด ในบางคราวที่พระพุทธเจ้าทรงอาพาธได้มีพระภิกษุมาสาธยายพุทธมนต์บทโพชฌงค์เจ็ดให้ เมื่อพระพุทธองค์ได้สดับ ทำให้พระองค์อาการอาพาธทุเลาลงซึ่งนั่นเป็นเครื่องแสดงว่าบทสวดมนต์นั้นมีอานุภาพมาก การสวดมนต์ของชาวพุทธนั้นมีอยู่สามลักษณะคือหนึ่งสวดพระสูตรเช่นบทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรบทมงคลสูตรเป็นต้น สองสวดบทพระปริตรเช่นบทโมรปริตรและขันธปริตรเป็นต้น และสามสวดสัจจกิริยาเช่นบทมงคลจักไกรมงคลจักรวาลน้อยหรือบทที่ลงท้ายด้วยคำว่าอนุภาเวนะ เป็นการตั้งสัตยาธิษฐานให้เกิดประโยชน์ ส่วนคำว่าภาวนามีความหมายตรงตัวว่าการพัฒนาฝึกฝนหรือการลงมือกระทำจริงในความหมายของการทำให้มีทำให้เป็นทำให้เกิดซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญในศาสนาพุทธและคำว่าภาวนาโดยทั่วไปปรากฏเป็นคำสันธานเชื่อมกับคำอื่นให้เป็นวลีรวมเช่นจิตภาวนาหรือเมตตาภาวนา และถ้าเป็นคำเดียวภาวนาหมายถึงการทำสมาธิและการนั่งสมาธิ ซึ่งก็คือการฝึกปฏิบัติใช้ความตั้งใจตั้งมั่นจดจ่อและแน่วแน่อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในช่วงระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งจะช่วยให้ผู้ปฏิบัติเกิดความสงบความรู้สึกตัวหรือมีสติ ผู้คนส่วนใหญ่มีความเห็นตรงกันว่าการนั่งทำสมาธิทำให้ใจหยุดนิ่งและนิ่งสนิทกว่าการสวดมนต์ทั้งนี้เพราะขณะที่นั่งสมาธิมีการหลับตาจึงไม่มีภาพอะไรมารบกวนในตา จิตย่อมทรงสมาธิได้ดีกว่าการสวดมนต์จึงได้มีการอุปมาว่าการทำภาวนามีผลเหมือนอย่างกับกินยา โดยสามารถแก้ไข้แก้ปวดได้มากกว่าการสวดมนต์ซึ่งเปรียบเหมือนการทานยา ในเรื่องของการสวดมนต์เป็นยาทาส่วนการภาวนาเป็นยากินนั้น อาจมีบางท่านที่เกิดความคิดที่ว่าในเมื่อการทำสมาธิให้ผลดีกว่าแล้วเราจะสวดมนต์ไปเพื่ออะไร โดยส่วนตัวแล้วดิฉันกลับเห็นว่าการสวดมนต์เป็นเรื่องใหญ่เป็นอะไรที่ให้ผลไม่ได้ไปกว่าการนั่งสมาธิด้วยการหลับตาโดยเคยได้ยินคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานว่าการที่ทำสมาธิได้ด้วยการหลับตานั้นไม่เก่งแบบที่ใช้ได้นั้นคือต้องได้ทั้งหลับตาและลืมตา ด้วยอานุภาพและอานิสงส์ของการสวดมนต์นั้นเป็นเรื่องที่ร่างกายของเราหลายส่วนต้องทำงานและต้องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพโดยพร้อมกัน เริ่มจากตาเราต้องมองดูบทสวดมนต์โดยตลอดเรียกว่าไม่ให้ละสายตาจิตของเราต้องจดจ่ออยู่กับตัวอักษรซึ่งเป็นภาษาบาลี ที่เราไม่มีความคุ้นเคย เริ่มแรกเรายังสวดไม่ได้ก็ต้องอาศัยวิธีการอ่านก่อนหากจะเรียกว่าการอ่านมนต์ก็น่าจะไม่ผิด เพราะจริงๆแล้วการสวดมนต์คือการท่องด้วยปากเปล่าเพราะจำบทสวดมนต์ได้ขึ้นใจเมื่อใช้ตาในการดูบทสวดมนต์แล้วใช้จิตในการจดจ่อกับตัวอักษรและใช้ปากในการเปล่งเสียงออกมาในขณะที่เปล่งเสียงก็มีการควบคุมลมหายใจเข้าออกซึ่งนั่นก็คือจมูกหากควบคุมระบบการเปล่งเสียงกับการหายใจที่ไม่สัมพันธ์กัน ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจเกิดอาการเหนื่อยหอบหายใจไม่ทันและเมื่อออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงสมองน้อยอาการง่วงเหงาหาวนอนก็จะตามมาอวัยวะที่สำคัญประการหนึ่งก็คือหูกับการได้ยินเสียงสวดมนต์ของตนเองบางท่านอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรเพราะเราสวดมนต์ให้เทวดาฟัง ไม่ได้สวดให้ตัวเองฟังแต่ถ้าหากมองในมุมกลับขนาดตัวเองยังไม่อยากฟังเสียงสวดมนต์ของตนเองแล้วเทวดาที่ไหนจะอยากมาฟังเสียงสวดมนต์ของเรา และถ้าหากวันใดเราสามารถทำการสวดมนต์ได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยที่หูของเราสามารถได้ยินเสียงสวดมนต์ของตนเอง ถึงตอนนั้นเราจะเข้าใจเลยว่าเพราะเหตุใดเทวดาถึงชอบฟังการสวดมนต์ ทั้งนี้ก็เพราะเสียงสวดมนต์ที่สมบูรณ์แบบนั้นมีความไพเราะเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่ว่าต้องเสียงดีเหมือนนักร้องแต่เป็นเสียงสวดมนต์ธรรมดาที่เกิดจากการขจัดนิวรณ์ อันเป็นอุปสรรคต่อการทำความดีทำให้เสียงที่ได้ออกมานั้นมาจากจิตที่เกิดจากความสดชื่นแจ่มใสและจิตใจเบิกบาน และเสียงที่เราได้ยินกลับมานั้นเสมือนหนึ่งเรากำลังได้ฟังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามหลักไตรสิกขา เพราะในขณะสวดมนต์มีกายวาจาปกติ คำว่าปกติหมายความว่าในขณะนั้นเรามีศีลคือมีความสำรวมระวังปิดกั้นความชั่วเพื่อการควบคุมความประพฤติทางกายวาจา ให้ตั้งอยู่ในความดีงามมีความเป็นปกติสุขและเสียงที่มาจากใจที่ที่จดจ่อแน่วแน่อยู่กับบทสวด ซึ่งนั่นหมายความว่าเรามีสมาธิได้รู้คุณงามความดีของพระรัตนตรัย จิตเกิดปัญญาตัดรากเหง้าความเห็นแก่ตัวเพราะในขณะที่เรากำลังสวดมนต์จิตของเราจดจ่ออยู่กับบทสวดไม่คิดถึงตัวเองความโลภโกรธหลงจึงไม่ได้โอกาสที่จะเข้ามาแทรกในจิตได้เสียงที่เกิดจากจิตที่ไม่ขุ่นมัวเกิดสมาธิมั่นคงมีการสำรวมใจที่แน่วแน่เพราะเกรงว่าจะสวดผิด เมื่อจิตเป็นสมาธิ ความสงบเยือกเย็นย่อมบังเกิดขึ้น และถ้าผู้สวดมนต์ได้รู้คำแปลรู้ความหมายย่อมทำให้ผู้สวดได้ปัญญาบารมีเสียงที่ไพเราะขนาดนี้ใครๆก็อยากจะฟัง ทางช่องธรรมะพระคาถาขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานให้กับญาติมิตรทั้งหลายด้วยนะคะ